จากทีมที่มีเงินเหลือ 800 กว่าบาทในบัญชี พลิกวิกฤตตอนนี้จนมีเงินในบัญชีเป็นล้านละ ถึงแม้ว่าจะมีคอมเมนต์มากมายในโลกออนไลน์เลย เข้ามาเหยียดเข้ามาถากถางนะครับ และตลกกับสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำสิ่งที่ผู้ชายคนนี้เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับ และฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย จะพาทีมนี้ไปได้ไกลแค่ไหน สวัสดีครับ สวัสดี FC กัปตันแป๊ะ Talk ครับ มาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP ในอาทิตย์นี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง EP ที่น่าสนใจมากๆนะครับ เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับทีมฟุตบอลหนึ่งที่เกือบจะล่มสลายไปแล้วนะครับ แต่นะครับเขาเรียกว่ามีพระเอกนะครับขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยนะครับ ถือว่าเข้ามาทำได้ดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับทางด้านเกษตรศาสตร์ FC ก็นะครับจากทีมที่มีเงินติดในบัญชีแค่ 800 บาทตอนนี้นะครับพลิกวิกฤตทำให้เงินในบัญชีในสโมสรแห่งนี้นะครับมีถึงหลักล้านแล้ว แต่ก็ยังมีนะครับบางคอมเมนต์ที่ในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับเข้ามาเหยียดเข้ามาคล้ายๆ มาตลกกับสิ่งที่ผู้ชายคนนี้เขาทำนะครับมากมายเลยแต่คนในทีมเนี่ยและแฟนคลับนะครับต่างรู้ดีว่านี่แหละเป็นพระเอกเลยก็ว่าได้นะครับที่จะนำพาทีมขึ้นไปสู่ลีกระดับไทยพรีเมียร์ลีกก็เป็นไปได้นะครับเรียกว่าเราจะฝ่าฟันอุปสรรคพวกนี้ไปพร้อมกันให้ได้นะครับอ่ะเรามาทำความรู้จักกับทางด้านสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ FC นะครับเรียกว่าเกือบจะล่มสลายเข้าไปแล้วนะ เราก็ต้องเข้ามาดูก่อนว่าเรื่องราวและวิกฤตนะครับและปัญหาของทีมเนี่ยมันเกิดมาในช่วงไหนต้องย้อนกลับไปในปี 2023-2024 เลยในตอนนั้นทางด้านเกษตรศาสตร์ FC เองนะครับต้องเผชิญกับปัญหาในการขาดสภาพคล่องด้านการเงินอย่างหนักเลยนะครับมีการค้างค่าจ้างนักเตะนะครับและทีมงานเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับและจนมีข่าวเกษตรศาสตร์เนี่ยจะยุบทีมนะครับทั้งที่ฟุตบอลเนี่ยยังเตะไม่จบด้วยนะซึ่งทางสโมสรนะครับได้ประกาศถอนทีมออกจากการแข่งขันนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีก2นะครับโดยจะไม่ส่งทีมลงเล่นในช่วงที่มันเหลือแค่5นัดสุดท้าย นี่นะครับและหลังจากนั้นมานะครับมาดามแป้งเองเนี่ยเพิ่งเป็นนายกสมาคมพอดีเลยนะครับรับรู้ปัญหานะครับแล้วก็ได้เรียกฝ่ายบริหารเนี่ยเข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาร่วมกันจนสุดท้ายทีมเนี่ยสามารถเดินหน้าไปต่อได้และกลับมาแข่งขันได้ตามโปรแกรมที่เหลืออีก5นัดที่เหลือครับซึ่ง หลังจากจบฤดูกาลนะครับทีมเกษตรศาสตร์ FC ก็ได้หากลุ่มทุนใหม่ นะครับเข้ามาบริหารจัดการทีมนะครับเพื่อให้สภาพคล่องของทางด้านเกษตรศาสตร์เนี่ยดีขึ้นนะครับทำให้ในปีซีซั่นนี้นะครับ 2024-2025 เนี่ยได้มีการลงทุนเสริมทัพมากมายเลยนะครับจนกลายมาเป็นหนึ่งทีมที่มีการลุ้นแชมป์ก็ว่าได้นะครับจนกระทั่งเข้าสู่เดือนกันยายน นะครับได้มีข่าวสร้างความประหลาดใจกับทางด้านแฟนบอลเกษตรศาสตร์อีกแล้วนะครับเมื่อทางสโมสรได้ประกาศแยกทางกับทางด้าน4หัวเรือใหญ่ นะครับ4ผู้บริหารหลักนะครับซึ่งเป็นกลุ่มทุนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเทคโอเวอร์นะครับสืบเนื่องมาจากนะครับไม่สามารถที่จะหาเงินเข้ามาให้กับทางด้านสโมสรได้ตามที่เคยตกลงกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับหรือเรียกง่ายๆนะครับภาษาบ้านๆเนี่ย ถูกหลอกขายฝัน นะครับถูกหลอกขายฝันนั่นแหละนะฮะทำให้สถานการณ์ของทีมเข้าสู่ช่วงวิกฤตอีกหนึ่งครั้งโอ้โหนะก็เรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอยู่นี่แหละนะครับซึ่งมันจะส่งผลกระทบมากมายให้ทั้งนักเตะและทีมงานภายในทีมเนี่ยเกือบ40ชีวิตเลยนะครับโอ้โหเนี่ยหนักหนาเอาการเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยวิกฤตของทีมเกษตรศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับโตโน่นะครับเรารู้จักเป็นอย่างดีนะครับเป็นทั้งนักร้องนะครับรูปหล่อหน้าตาดีเป็นทั้งนักแสดงแต่อีกหนึ่งบทบาทก็คือในฐานะรักษาการประธานสโมสรฟุตบอลของทีมเกษตรศาสตร์นี่แหละ นะครับเอาละนะครับน่าสนใจเข้ามาแล้วนะครับไปดูซิว่าเฮ้ยจุดเริ่มต้นของทางด้านโตโน่มาจากไหนนะครับไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับการเข้ามามีบทบาทนะครับในวงการฟุตบอลของโตโน่เนี่ยเริ่มมาจากช่วงโควิด -19 ทำให้งานแสดงของนักแสดงเนี่ยเริ่มถดถอยนะครับอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่โตโน่ซึ่งในตอนนั้นมีบทบาทแสดงซึ่งต้องรักษาสภาพร่างกายและความฟิตจึงได้มองหาในการฝึกซ้อมที่มันเข้มข้นหน่อยนะครับมันเป็นมืออาชีพหน่อยซึ่งนะครับโตโน่เองก็ได้ติดต่อ PJ7 ใครเอ่ย PJ7 ก็นะครับเจ้าบอลจักรพันธ์พรใสนั่นเองนะครับเรียกว่าอดีตนักเตะทีมชาติไทยนะครับตอนนั้นซึ่งจักรพันธ์เองก็เล่นให้อยู่กับทางด้านสโมสรราชบุรีทำให้สโมสรราชบุรีเองนะครับจึงรับโตโน่เข้าร่วมฝึกซ้อมแต่เขาก็มีข้อแม้ว่าจะต้องลงฝึกซ้อมนะครับและแข่งขันตามระบบของฟุตบอล อาชีพทุกขั้นตอนณตอนนั้นที่เป็นข่าวฮือฮากันมากๆนะครับซึ่งทางราชบุรีเองก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์นะในช่วงนั้นจับทางด้านโตโน่เนี่ยเซ็นสัญญาเลยเป็นนักเตะนะครับอาชีพของทีมสโมสรราชบุรีณตอนนั้น โดยช่วงแรกนั้นโตโน่เองเนี่ยก็เริ่มจากการเป็นเขาเรียกว่านักฟุตบอลของทีมเกษตรศาสตร์นี่แหละ โดยหลังจากนั้นทีมมันเกิดปัญหาหลายๆด้านหลายๆอย่างเข้ามา เช่นนะครับเพื่อนร่วมทีมเองเนี่ยได้เงินเดือนไม่ครบเงินเดือนไม่ออกตามกำหนดบ้าง ค้างค่าเหนื่อยนะครับ3 เดือนติดต่อกันเนี่ยจนท้ายที่สุดทีมผู้บริหารบางส่วนตัดสินใจออกจากทีม โดยปัญหาก็ยังไม่ได้แก้ไข ยังไม่ได้ถูกแก้ไขเลย นี่คือเหตุผลสำคัญเลยนะครับที่โตโน่เข้ามามีบทบาทในจุดตรงนี้ นะครับสังเกตดูนะหลังจากที่โตโน่เองเข้ามาเป็นประธานนะครับแฟนคลับผู้ชมเริ่มเข้ามาในสนามเยอะขึ้น เสื้อสโมสรเริ่มขายได้มากขึ้นทำให้นักเตะนะครับและทีมงานเองตอนนี้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเฮ้ย จากเงินที่มีอยู่ในบัญชีแค่800 บาท นี่คือน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวนะครับจากฐานแฟนคลับฐานฟุตบอลของทางด้านเกษตรศาสตร์ FC เข้ามาช่วยผลักดัน ถ้าไม่มีแฟนคลับถ้าไม่มีกองเชียร์จุดนี้ เกษตรศาสตร์อาจจะมีเพียงแค่ชื่อในวงการฟุตบอลไทยแค่นั้นเอง เอาละครับเรามาติดตามกันต่อไปว่าเกษตรศาสตร์ นะครับจากจุดที่ต่ำสุดเนี่ย จะขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดนะครับขึ้นไปโลดแล่นในไทยพรีเมียร์ลีกของไทยได้ไหมนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานเกษตรศาสตร์เป็นกำลังใจให้โตโน่นะครับและก็ทีมงานทุกๆท่านรวมไปถึงนักเตะ ของทางด้านเกษตรศาสตร์ครับขอให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้และเป็นกำลังใจให้ขอให้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยพรีเมียร์ลีกครับ แล้วพวกเราจะคอยติดตามครับสำหรับ EP นี้นะครับเวลาหมดเวลา EP หน้านะครับมาดูซิว่ากัปตันจะนำเรื่องราวอะไรมานะครับพูดคุยผ่านรายการ อยากให้กัปตันนำเรื่องราวเรื่องไหนไม่ว่าจะเป็นบอลเดินสายบอลในประเทศ นะครับบอลลีก T1 T2 T3 คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวกัปตันจะลงพื้นที่หาข้อมูลมานะครับนำเรื่องราวมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง นะครับส่วนใครที่เป็นแฟนฟุตบอลเดินสายยังไม่ทิ้งนะครับไม่แน่ EP หน้าอาจจะนำเรื่องราวนะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ EP นี้เวลาหมดแล้วครับเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ